ยัง
เดือนกว่าๆแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แรม
สนุกดีครับลิซ่า
ยัง
เดือนกว่าๆแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แรม
สนุกดีครับลิซ่าและสนุกมากเลย เต็มที่ครับเต็มที่
<laughs> ตอบด้วยความจริงใจด้วยสายตาแบบว่าลุ่งโลด
จริงๆจริงๆสนุก สนุกจริงๆสนุกจริงครับก็ก็เป็นชีวิตที่เราต้องทำให้เต็มที่อืม
เออ ที่ไม่คิดไว้ก่อนปะ
อืม
ไม่เคยคิดเลยครับ
<laughs> ไม่เคยคิดไว้ก่อนเนาะ
<laughs> ไม่เคยคิดไว้ก่อนเลย
เออขอถามแทนชาวเน็ตคือเชื่อว่าพี่เทงเห็นอยู่แล้วว่าแบบแรงกดดันต่างๆเนาะบางที
อืม
อืม
มันก็มันก็มาถึงแบบความคาดหวังแล้วกันพูดว่าความ
อืม
อืม
คาดหวังที่มาถึงตัวพี่เทงเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้ามีใครมาพูดกับเซอร์เซอร์จะพูดเสมอว่าเซอร์เชื่อมากๆว่าคนอย่างพี่เทงที่เซอร์รู้จักมานานตั้งแต่อนาคตใหม่พี่เทงเนี่ย
อืม
อืม
รอเลยเดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะให้เขาแบบให้เขาปรับตัวก่อนการรับมือกับคนเยอะๆอ่ะของพี่เทงบางทีอาจจะแบบยังยังยังไม่ได้ปรับตัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะถามพี่เทงว่ารู้สึกยังไงกดดันไหมกับแบบแรงคาดหวังที่มันมีให้เราอะไรอย่างเงี้ยให้พี่เทงแบบพูดสบายๆได้
อืม อืมเป็น introvert แล้วเพื่อน
อืม
เลยนะเดี๋ยวจะรับผิดชอบเองอ่ะ
แรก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  แรกแรกๆกดดันครับแต่ตอนเนี้ยเออไม่ไม่ได้กดดันแล้วแต่เข้าใจเรื่องกระแสแบบความคาดหวังของหลายๆคนเนาะแล้วเราก็เข้าใจเขานะครับ
อืม อืมอืม อืม
เออสิ่งที่ผมต้องพยายามทำพอมาสวมหมวกใบเนี้ยคือแต่ก่อนนะถ้าแบบในฐานะส่วนตัวเนาะ
อืม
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 ถ้าเราเจอแบบเนี้ยเราก็จะมีคนที่เราไปปรับทุกข์ได้
อ่
อืม
อะไรได้แต่พอสวมหมวกตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือ
า ใครบอกก็ได้ ทุกคนยินดีที่จะรับฟังทำไมถึงแบบคิด
ได้ โอเค
มีคนคิดถึง
แบบนั้นทำไม
ไม่
พี่อ่ะ
เดี๋ยวต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเป็นหัวหน้าพรรคแล้วแบบพี่เจงต้องแข็งแกร่งต้องมีความกังวลใจไม่ได้หรอไม่ใช่นะซักคิดว่าซะเนี่ยเป็นคนที่กล้าพูดเลยนะว่าซะอยู่กับสสเขตเนี่ยเยอะมากเนาะเป็น
อืม อืม
อืม
คนแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดอะเป็นหัวโจกเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทุกคนก็แบบว่าคืออยากที่จะคุยกับพี่คุยในที่นี้ไม่ได้เอาความทุกข์หรือปัญหาอะไรมามอบให้พี่นะแต่แค่แบบเขาอยากเขาอยากแชร์ความกดดันนั้นอะเพราะว่าคนเขาคนในพรรคเองเขาก็รู้เนาะว่าพี่เดงอาจจะต้องเจอกับความกดดันเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าด้วยการที่พอมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วความคาดหวังของคนต่างๆเนี่ยเขาเขาอยากที่จะจะคุยอะอยากที่จะรู้ว่าเออพี่เดงต้องเจออยู่กับอะไรอะไรเงี้ยถ้าไม่อยากจะให้พี่เทงแบบรู้สึกว่าพอพี่เทงเป็นหัวหน้าพรรคแล้วพี่เทงต้องแข็งแกร่งอะไรก็คือต้องแบบนำทัพหรืออะไรซึ่งคิดว่าการนำทัพหรือว่าอะไรเราเราเราทำไปด้วยกันได้เออนะวันนี้เราไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าพี่เทงจะคุยกับใครแชร์สิ่งที่รู้สึกกับใครไม่ได้โอเค
อืม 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 มีมีคนคิดถึงพี่อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
มี
ขอนั่งขั้นแป๊บเดียวเอออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอันนี้คือมาแชร์เนาะเอาเอาสารมาส่งละกันอ่ะต่อค่ะ
เออ
ก็ก็จริงๆอย่างที่ลิซ่าบอกก็ก็แบบดีครับเพราะสำหรับผมเองอะผมอยากให้ทุกอย่างอะเหมือนเดิมเนอะในแง่ของแบบความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออะไรก็ตาม
อืมใช่
อืม
ตอนที่เติ้ลเขามาบอกผมเขาบอกว่า
อืม
ได้เนี่ยผมเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเสียเพื่อนไปคนหนึ่งเสียยังไงวะไม่เข้าใจ
เออ
แล้วทุกวันนี้ไม่กล้าโทรถามผมมีอะไรต้องแชทไปหา
ไม่กล้าสั่ง
เนี่ยพินวาดน้ำขิงผู้ช่วยผมก่อน
ทำไมทำไมมันต้องดูเกรงขึ้นมาเลยเอา
เอาไม่เป็นเป็นหัวหน้าเขาจะมี
กลัวกลัวยุ่ง
คิวเยอะเข้าใจเออ
เออ
แล้วตัว
แต่เราเป็นเพื่อนเขาไง
ตัวปกติพบทำผมมันก็จะไม่ได้แบบคิวสไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็จะเออปกติอย่างที่บอกมีไอเดียอะไรก็มา
เราก็ทิ้งข้อความไปก็ได
มาโยนไว้พี่
ร้องไห้แล้วเรื่อง
้
สนใจว่า
ผมไม่ได้สำคัญขนาดนั้นน้ำตา
เออ
แบบสน
คลอเบ้าแล้ว
แบบว่าสนใจว่าแบบว่าไปทำให้หน่อย
เออ
คราวนี้เป็นหัวหน้าแล้วไงก็เลยแบบเอ๊ะ
สั่งไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ละเราอยู่ดีเดินมาบอกว่าเฮ้ยพี่สนใจไอเดียนี้ไหมไม่ได้ละไม่ได้ละต้อง
เออ <laughs>
แต่แต่ว่าเราเราก็รู้สึกแหละว่าพี่เท้งอ่ะเป็นคนที่มีรอยยิ้มตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงหรือคิดยังไงเนาะเพราะว่าแบบตาเขาก็เล็กบางทีเราก็แบบดูไม่ออกว่าแววตาเขารู้สึกอะไรแต่พี่เท้งเป็นคนยิ้ม
อืม กรรมการวินัย
เออยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็รู้แหละว่าพี่เท้งอาจจะรู้สึกรู้สึกแหละแล้วก็เห็นแหละความคิดเห็นต่างๆที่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 โหมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะบอกบอกกับพี่เท้งว่าจริงๆแล้วทุกคนเพื่อนๆในพรรคสสทุกคนแบบ
อืม อืม
support พี่เท้งมากๆเนาะแล้วก็แบบอยากจะให้แบบสบายๆหรือว่าอะไรได้เลยถ้าไม่อยากจะให้พี่เท้งรู้สึกว่าพี่เท้งจะต้องแบบแบกรับหรือว่าอะไรทุกคนพร้อมที่จะแบกรับแล้วก็ทำมันไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ ใช่ เออแล้วก็จะให้ทำอะไรอ่ะสั่งหรือขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยไอคิดว่าทุกคนพร้อม
เออแต่ว่าโอเคอยากจะแค่ถามว่าแบบ
อืม
โอเคคือโซเชียลมีเดียยังไงพี่เท้งก็ต้องเห็นอยู่แล้วเนาะว่าแบบความคาดหวังนู่นนี่นั่นแต่ว่าแค่แบบอยากรู้ว่ารู้สึกกับมันยังไงแล้วก็แบบ
อืม อืม
นอยไหม
ก็น้อมรับเนาะเออก็รู้ว่าเขาคาดหวังกับเราเพื่ออยากให้ตัวเราดีขึ้น
เออ
อืมอืม
อืม
แล้วก็คิดว่าเป็นหน้าที่เราที่ต้องเข้ามาทำให้ดีขึ้นนะ
อืมแต่วันเนี้ยทุกคนน่ะที่ดูอยู่ตรงเนี้ยเม้นต์มาหน่อยว่าแบบดูตอนพี่เท้งถามกระทู้ถามสดไหมซึ่งมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวตนมากๆเนาะคือแบบคนที่ถามคำถามด้วยความเข้าใจอ่ะพี่เท้งแทบจะไม่ได้จะแอบเห็นไอ้กระดาษโพยที่พกมาเนาะมันแบบประมาณเนี้ย
อืม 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 นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ประมาณนี้
ประมาณแบบไม่ใช่อ่ะประมาณเนี้ยแล้วก็แค่จดมาเป็นแบบคิดอะไรด้วยก็
อืม
จดแล้วก็สุดท้ายแล้วก็อธิบายมันด้วยแบบด้วยปัญหาที่ไปเจอมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดมันจากสิ่งที่ตัวเองไปพบไปเห็นมาจริงๆแล้วก็แล้วก็
bullet point เออ อืม
ต่างที่ที่แนะนำรัฐบาลไปเนาะมันเกิดจากการที่แบบที่พี่เด้งทำงานมาแล้วก็แบบตกผลึกกับมันจริงๆอ่ะซึ่งเนี่ยคือสุดท้ายแล้วอ่ะพอเวลาที่พูดเรื่องไอทีเรื่องอะไรก็ตามอ่ะเขาก็จะแบบ
อืม อืม ตาลุกวาวอินอินเออ
เออเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซักคิดว่านั่นแหละคือคือคือสิ่งที่มันจะทำให้คนเขา เขาเขาได้เห็นเนาะว่าจริงๆแล้วพี่เด้งคือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบโอเคใช้เวลาหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่คงไม่สามารถที่จะตอบสนองแบบความคาดหวังได้เลยทันทีอ่ะเราก็เป็นคนอ่ะซึ่งแบบที่อยากให้พี่เด้งรู้สึกว่าพี่เด้งก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะเออไม่ได้แบบต้องต้องแข็งแกร่งต้องแบบ
อืม
อะไรได้เลยอะไรเงี้ยแล้วเชื่อว่าผู้สนับสนุนทุกคนเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจเพียงแต่ว่าวันนี้มันจะไม่เคยมีใครชวนพี่เด้งคุยหรือว่าแบบถามพูดคุยกันแบบนี้เออแล้วก็มีแพลนในอนาคตว่าในฐานะณัฐพงษ์ในภาพของตัวเองที่มองไปข้างหน้าเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนพี่เด้งอยากเห็นอะไรในแบบในอนาคตที่มีตัวเองนำพรรคประชาชน
เพราะอยู่ด้วยกันมากเกินไปมั้ง เออ อืม
เอาอย่างแรกถ้าตัวผมเองก่อนก็คิดว่าหนึ่งปีต่อจากนี้อยากจะไปลงพื้นที่ให้มากที่สุด
อือ
อืม
ตั้งใจไว้ว่าภายในหนึ่งปีอยากจะลงให้ครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
หือ
อืม
อืม
อ่าเพื่อที่ตอนนี้รู้ลึกอยู่สามเรื่องก็คือเรื่องงบเรื่องดิจิตอลแล้วก็เรื่องกระจายอำนาจ ใช่ไหมแต่อยากรู้
เออ
อืม
กว้างๆบ้าง
เออเออ
อืม
ก็เดี๋ยวไปลงพื้นที่ให้เสร็จ
เออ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 
อีกอันนึงเนี่ยผมอยากให้สร้างบรรยากาศในพรรคว่านอกจากประชาชนเนี่ยไปพร้อมพร้อมไปต่อกับเราแล้วบริจาคให้เยอะสมัครสมาชิกพรรคเยอะ
อือหือ อืม
อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้องค์คาพยพของพรรคทั้งหมดโดยเฉพาะยิ่งเพื่อนๆสส
อืม
ทีมงานของพรรคเนี่ยเดินหน้าต่อด้วยกันแบบ powerful อ่ะ
อืม
อืม
เพราะภารกิจที่สำคัญของเราจนถึงปี เจ็ดสิบ เนี่ยเราเริ่มเห็นบริบททางการเมืองที่แบบเนาะมันอาจจะมีการจับขั้วอะไรบางอย่างที่ทำ
เปลี่ยนไปใช่อืม
อืม
เราลำบากมากขึ้น
ให้การต่อสู้เรายากขึ้น อืมก็เนี่ยจะต้อง
อืม
อาศัยทุกสรรพกำลังในการเดินหน้าเต็มที่
อืมอืมอืม
อืม
แล้ว วันนี้วันเดือนอะไรกันยา
กันยา
อืม
ณัฐพงษ์ในกันยา หกแปด จะเป็นยังไง
อืม จะเป็นณัฐพงษ์ที่มองเห็นนโยบายกว้างขึ้นไปเจอชาวบ้านมาเยอะขึ้น
อืมอืม
อืม
นะเข้าใจปัญที่ผมอ่อนๆเลยนะนโยบายที่ผมอาจจะยังไม่รู้บ้างเนี่ย
อืม
ที่ดินเอ่อน้ำ
อืม
ซึ่งน้ำเนี่ยเริ่มมีความรู้แล้วจากการที่ไป
อืม อืม
อ่า
ลงเริ่มรู้จักเอ่อน้ำโขงเริ่มรู้จักว่ามัน
อ่า
อืม
มีระบบน้ำอะไรยังไงบ้าง
รวมถึงมิติทางการเมืองบริบททางการเมือง
อืม
ด้วยอืม
แต่ละภูมิภาคต่างๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันคิดว่าความสนุกรอพี่เท้งอยู่
ใช่
พร้อมกับภาระ
สนุกครับ
<laughs> เออมีแต่คนเขาเป็นห่วงไปลงพื้นที่น่ะหิวไหมกินอะไรกันกินอะไรได้มั้งมั่งไหม
เช่นกัน
มีมีเพื่อนๆมาบอกว่า
<laughs> เป็นมังสวิรัติไงเป็นมังสวิรัติ
ต้องเลิกเป็นมังสวิรัติจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่าเจอชาวบ้าน
เออเขาก็อยากจะแบบพอมันไป
เออ
เออ
ถึงที่เนาะเขาก็อยากเอาอะไรให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ลาบก้อยต่างๆของใต้ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้กิน
ไม่เป็นไรเราก็แค่บอกไว้ว่าถ้าไปหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่ก็เป็นเต้าหู้แต่ทอดสูตรเดียวกับไก่ทอดเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้ไม่เป็นไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรเป็นปัญหาทั้งนั้นแล้วก็พี่เท้งพูดกับผู้ชมสองร้อยแล้วผู้สนับสนุนหน่อยเราเชื่อว่าเดี๋ยวคลิปมันจะถูกส่งต่อไปอ่ะ
<laughs> ทอดได้ไหม เออ อืม
คนที่คาดหวังกับพรรคประชาชนอยู่หรือว่าอะไรก็ตามที่พี่เท้งอยากจะพูดแล้วก็ยังไม่เคยพูดมาก่อนเนี่ยกับแบบหนึ่งเดือนที่ผ่านมากับการที่มารับบทหัวหน้าพรรครับหน้าที่หัวหน้าพรรค
ครับจริงๆอยากให้ทุกคนก็เอ่อเชื่อมั่นไม่ใช่ที่ตัวผมแต่ว่าเชื่อมั่นที่พรรคประชาชนแล้วก็ทุกคนที่อยู่หน้ากล้องตรงนี้
ค่ะ อือ
อืม
รวมถึงทุกคนที่อยู่ในพรรคนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนพรรคประชาชนเดินมาถึงตรงเนี้ยก็คือเรื่องอุดมการณ์
ฮึ ค่ะ
อืม
แล้วก็พรรคเนี้ยถ้าไม่ใช่ตัวผมผมก็เชื่อว่ามันสามารถไปต่อได้อย่างมั่นคงเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นสิ่งที่ทำให้พรรคเรามาถึงจุดนี้ได้ก็คือเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของการที่พรรคเป็นของทุกๆคน
อืม อืม
นะครับในส่วนของตัวผมเองแน่นอนที่สุดพอมาทำบทบาทตรงนี้
อืม
ก็ทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็หนึ่งปีต่อจากนี้อย่างที่บอกว่ามีแผนมีความตั้งใจอยากจะลงพื้นที่ทั้งทั่วทั้งประเทศก็
อืม
อืม
คิดว่าตัวเองจะต้องพัฒนาได้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนครับ
อืมแล้วตอนนี้มีแบบเขาเรียกอะไรระบบที่พี่เท้งทำไว้หรือว่าอะไรคือเป้าของคนที่เข้ามามีส่วนร่วมเยอะพอใจหรือยัง
ก็ยังอยากให้คนเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่านี้เยอะๆเอ่ออย่างตอนที่
มันชื่ออะไรแพลตฟอร์มอะไร
อาสาก้าวด้วยกัน
อ่า
อ่า
อ่าซึ่งตอนนี้เอ่อก็จะมีการจัดงานกิจกรรม on ground ที่ชื่อว่างานก้าวแคมป์
อืม อ่าฮะ
อืม
อ่าซึ่งนอก
เออจะเคยไปมาครั้งหนึ่งสนุกมากเนาะ
ครับ ใช่ก็
ได้พูดได้พูดอืม
นอกจากงานก้าวแคมป์ก็จะมีเนี่ยที่เวลาที่ลงไปตามจังหวัดต่างๆต่อไปเนี่ยจะพยายามเก็บข้อมูลอาสาสมัครเข้ามาในในพรรคเรื่อยๆนะฮะแล้วก็
อืมอืม
เอ่อพยายามที่คุยกับภายในพรรคว่าตอนนี้ในพรรคถ้าพูดถึงวงกลมสามวง
อือฮึ
ของคนที่มีความสัมพันธ์กับพรรคเนี่ย
ค่ะ
เป็นจะเป็นสมาชิกผู้บริจาคแล้วก็อาสาสมัคร
อืม
อืม
ทำยังไงโจทย์ของของพวกเราเนี่ยทำยังไงให้วงกลมสามวงนี้มาซ้อนทับกันมากที่สุด
อืม
อืม
ความหมายก็คือถ้าคุณเป็นผู้บริจาคแล้วแต่คุณไม่เคยร่วมกิจกรรมเลย
อืม
คุณมาร่วมกิจกรรมกับพรรคไหมถ้าคุณร่วมกิจกรรมกับพรรคแล้วแต่ไม่เคยสมัครสมาชิกเลยสมัครสมาชิกสิ
อืม อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นผมคิดว่าโจทย์ที่สำคัญที่สุดของพรรคณตอนนี้คือพยายามเอาวงกลมสามวงเนี้ยมาซ้อนทับกันให้มากที่สุด
อืมอืม
อืม
เพื่อให้พรรคนี่มันแข็งแกร่ง
อืมโอเค
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ